ก็ภูมิใจนะครับผม านนะครับผู้ที่มีความรู้ความสามารถทุ่มเทเสียสละอย่างแท้ริงสุดวัดมงคลปูชาไายเพื่อรองราชการจังหวัดิการจิตนบุรีาประธานในพิธีท่านก็ได้สึมซับและเห็นบรรยากาศใว่าทุกปีและนานมากกว่าทุกปีด้วยนะครับจะนววันในการจัดนะครับก่อนใปีหลายภาคส่วนหทีเดียวนะครับที่นะครับขอให้เกิดขึ้นวิชัยปฐมวิภาคนะครับหรือที่วิชัยที่น่ารักของพวกเราทุกคนนะครับ

咱们有种鬼。